กลับมาในช่วงที่2ครับคุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณชังประยูรครับและเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีครับคุณนุ๊กครับกลับมาคุยกันต่อครับเรื่องของผักเรื่องของผลไม้เนี่ยผมยังสงสัยอยู่เลยครับคุณนุ๊กจริงๆแล้วเนี่ยผักผลไม้เนี่ยมันมีความจำเป็นยังไงกับร่างกายของคนเราบ้างนะครับ
ค่ะผักผลไม้มีความจำเป็นต่อร่างกายมากๆนะคะเพราะว่าผักผลไม้เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นแหล่งของวิตามินแล้วก็เกลือแร่ดีกว่าซึ่งถ้าร่างกายเนี่ยขาดเกลือแร่แล้วก็วิตามินไปเนี่ยร่างกายจะทำงานไม่ปกติแล้วค่ะคือระบบการทำงานต่างๆของร่างกายเนี่ยก็จะสูญเสียไป
ครับ ครับ
แล้วก็เคยได้ยินไหมคะว่าคนท้องเสียโดยเฉพาะเด็กเล็กๆกับคนแก่เนี่ยท้องเสียจนเสียชีวิตได้อันนั้นเกิดมาจากการที่ร่างกายเนี่ยมีเขาเรียกว่าความสมดุลของเกลือแร่และวิตามินเนี่ยเสียไปเพราะฉะนั้นถ้าเกลือแร่และวิตามินเนี่ยขาดไปเพราะว่าท้องเสียคือมันจะออกไปกับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ระบบขับถ่ายที่ออกไปใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเสียไปตรงนั้นเนี่ยระบบสมดุลในร่างกายเสียปุ๊บอันตรายถึงแก่ชีวิตได้
ครับ อื
ฉะนั้นเนี่ยวิตามินและเกลือแร่จึงเป็นสิ่งที่เรียกว่าจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ม อืมนั่นก็เป็นข้อดีของผักผลไม้ด้วยนะครับคราวนี้คุณนุ๊กครับผลเสียของการที่ไม่ทานเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดโรคอะไรได้บ้างไหมครับคุณนุ๊กครับ
อืม ค่ะ ถ้าไม่ทานผักผลไม้นะคะก็จะมีโรคต่างๆตามมาส่วนใหญ่จะเป็นอาการจากการขาดวิตามินแล้วก็เกลือแร่ต่างๆนะคะอย่างถ้าเป็นในเด็กเล็กเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆเลยว่าถ้าไม่ได้รับประทานผักผลไม้ที่เพียงพอเนี่ย
ครับ
ระบบพัฒนาการทั้งทางด้านสมองและก็ร่างกายเนี่ยจะเจริญเติบโตได้อย่างไม่เต็มที่ค่ะอย่างเช่นบางคนอาจจะมีอาการเรียนรู้ช้าถ้าขาดวิตามิน
ครับ อืม
B หรือบางคนเนี่ยเกิดอาการเหน็บชาตั้งแต่เด็กๆเลยเช่นขาด B1 เป็นต้นเกิดโรคปากนกกระจอกบ่อยๆ
ครับ ครับ
อันนี้ขาดวิตามิน
อืม
B2 หรือผิวหนังแห้งมากๆอันนี้ก็เกิดจากการขาดวิตามิน
ครับ
B ได้ อันนี้ยกตัวอย่างวิตามิน B ให้ฟังนะคะ อย่างบางคนเนี่ยเกิดอาการแบบไม่อยากรับประทานอาหาร
ครับ อืมเบื่ออาหาร
อะไรเงี้ยเบื่ออาหารก็เกิดจากการขาดวิตามินและก็เกลือแร่ได้
ครับ
อ่อนเพลียง่ายทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่ดี พอระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่ดีปุ๊บก็เกิดอาการติดเชื้อได้ง่ายเป็นไข้ง่าย
ครับ
เป็นหวัดง่าย ท้องเสียง่ายตามมาอีก อันนี้ก็ล้วนแต่เป็นผลเสียจากการที่ไม่รับประทานผักและผลไม้และนำมาซึ่งการขาดวิตามินและเกลือแร่ทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับนั่นถือเป็นผลเสียแล้วก็เป็นโรคที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ตามมาด้วยนะครับคราวนี้กลับมาย้ำกันอีกสักนิดหนึ่งครับคุณนุ๊กว่าผักที่คุณนุ๊กบอกว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยต้องทานผักถึง5สีทีเดียวถึงจะได้วิตามินกับเกลือแร่ที่ร่างกายเนี่ยมีความจำเป็นต้องได้หรือว่าต้องใช้เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ผัก5สีนี่เขามีสีอะไรกันบ้างคุณนุ๊ก
ค่ะผัก5สีที่เราพูดถึงบ่อยๆเนี่ยอันดับแรกเลยขอเรียงตามสัญญาณไฟจราจรเลยละกันค่ะก็คือสีแดงผักสีแดงก็เช่นพวกมะเขือเทศ
ได้เลยครับ สีแดง ครับ
พวกสตรอเบอรี่อันนี้ก็เป็นผักสีแดงเป็นผลไม้สีแดงเหมือนกันนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
ต่อมาเป็นสีเหลือง
ครับ
ตามสัญญาณไฟแดงนะคะสีเหลืองสีส้มสีเหลืองสีส้มเนี่ยก็จะเป็นพวก แครอทข้าวโพดนะคะ
ครับ ครับ
เป็นต้นแล้วก็มีผักสีเขียวสีเขียวก็หาได้ทั่วไปเลยหาง่ายที่สุดเช่นผักบุ้งผักกาดใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ สีต่อมาสีที่4แล้วเนาะเป็นสีม่วงแล้วกันค่ะสีม่วงก็เช่น
ครับ ครับ
มะเขือม่วงก็มีนะคะหรือเป็นพวกองุ่นม่วงก็ได้นะคะแล้วก็สีสุดท้ายที่พูดถึงคือสีขาวสีขาวก็เป็นพวกเห็ดกระเทียมหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 ครับนี่เป็นผัก5สีที่ร่างกายต้องการนะครับคราวนี้ไฟโตคิดเนี่ยนะครับแตกต่างจากไฟโตวิทไหมครับคุณนุ๊กครับ
ใช่ ค่ะ ไฟโตคิสกับไฟโตวิทคือผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนของเราอีกตัวหนึ่งจะมีชื่อว่าไฟโตวิทซึ่งตัวนั้นเนี่ยจะเหมาะกับผู้ใหญ่หน่อยเหมาะกับเพราะว่ามันต้องสามารถกลืนยาเม็ดได้แล้วมันจะอยู่ในรูปของแคปซูลแล้วนะคะฉะนั้นเนี่ยไฟโตวิทจะเหมาะกับผู้ใหญ่แต่ว่าไฟโตคิสเนี่ยเขาทำมาเป็นเม็ดเคี้ยวรสชาติอร่อยจะเหมาะกับเด็กเล็กหรือว่าเด็กที่ยังไม่สามารถรับประทานยาเม็ดได้มากกว่าแต่ทั้งคู่เนี่ยเหมาะกับคนที่ไม่ชอบรับประทานผักผลไม้หรือว่า
ครับ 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 อืม ครับ
เลือกรับประทานเยอะคือเลือกรับประทานผักผลไม้แค่บางชนิดเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะแตกต่างกันตามที่อายุแต่ถ้าเอามาเทียบกันโดยตรงเนี่ยเทียบว่าสมมุติว่ามีคำถามว่ากินไฟโตคิสกี่เม็ดให้เท่ากับไฟโตวิท1 เม็ดอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเทียบกันไม่ได้สักทีเดียวเพราะว่าตัวไฟโตวิทเนี่ยเป็นสารสกัดจากผักและผลไม้แปลว่าเราสกัดออกมาค่ะแต่ตัวไฟโตคิสเนี่ยต่างกันไฟโตคิสเหมือนกับการเราเอาผักผลไม้เนี่ยมาทำให้เป็นผง
ครับ ครับ 1เม็ดอืม ครับ ครับ
แล้วมาตอกเป็นเม็ด
ครับ
เสร็จแล้วพอตอกเป็นเม็ดปุ๊บกบรสกบสีทำให้มันรสชาติน่ากินอร่อยขึ้นคือเหมาะกับเด็กจริงๆนั่นเอง
อื ม ครับ
ฉะนั้นสำหรับไฟโตคิสแล้วเนี่ยตัวไฟเบอร์ก็ยังอยู่ในนั้นเลย
ครับ
ค่ะ
ครับนั่นก็คือจริงๆแล้วความแตกต่างคือเหมาะสำหรับเด็กที่แต่มีรสชาติอร่อย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีประโยชน์แต่ว่าไฟโตวิทเนี่ยก็คือเป็นแบบชนิดแคปซูลก็เหมาะสำหรับคนที่กลืนได้แล้วนะครับกลืนแคปซูลทานเป็นอาหารเสริมเป็นเม็ดๆได้แล้วเนี่ยนะครับคราวนี้วิธีการรับประทานไฟโตคิสนะครับมันมีข้อห้ามไหมครับคุณนุ๊ก
ใช่ถูกต้องค่ะ เม็ดได้แล้วค่ะ วิธีรับประทานไฟโตคิสใช่ไหมคะข้อห้ามในการรับประทานเลยเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีเลยเพราะมันเหมือนกับเอาผักผลไม้มายำรวมกันอยู่ในเม็ดเดียวฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีข้อห้ามเลยเพราะทุกคนสามารถรับประทานผักผลไม้ได้
ครับ ครับ อื มๆๆๆๆ ครับ ครับ
แล้วก็ไม่มี limit ในการรับประทานด้วยหมายความว่าวันหนึ่งไม่ได้กำหนดมาว่า
ครับ
limit คือแค่10 เม็ดต่อวันอะไรเงี้ยไม่มีกำหนดค่ะ
10 เม็ด 15 เม็ดเออ อืม
สามารถรับประทานได้เหมือนขนมทานเล่นเลย
คือทานได้เรื่อยๆ
คือ ใช่จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ในการออกตัวไฟโตคิสมาเนี่ยเนื่องจากเด็กเล็กส่วนใหญ่เนี่ยหรือเด็กๆเนี่ยเขาชอบรับประทานขนมแต่ไม่ชอบรับประทานผักผลไม้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ไฟโตคิสออกมาเนี่ยเพื่อให้มันเป็นขนมเป็นสิ่งที่เด็กชอบรับประทาน
อืม ครับ
แต่ทดแทนในส่วนที่เด็กขาดด้วยก็คือในเรื่องของผักผลไม้ที่เด็กๆไม่ชอบรับประทานนั่นเอง
ครับคุณนุ๊กพอพูดถึงขนมปั๊บเนี่ยกังวลต่อคุณพ่อคุณแม่บางคนบอกว่าเอ๊ะมันก็มีประโยชน์ดีนะแต่กลัวจังเลยว่าพอพูดถึงขนมแล้วกลัวว่าจะมีน้ำตาลลูกทานแล้วจะฟันผุหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับคุณนุ๊กครับ
ค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเราใช้ซอร์บิทอลซึ่งเป็นสารให้ความหวานนะคะแทนน้ำตาล
ครับ
ซึ่งตัวซอร์บิทอลเนี่ยโอกาสที่จะทำให้เกิดฟันผุเนี่ยน้อยกว่าน้ำตาลมากนักแล้วก็อย่างหนึ่งในเรื่องของพลังงานที่ให้กับร่างกายด้วยก็ให้น้อยกว่าน้ำตาลค่ะ
ครับ ครับ นั่นแปลว่าคือ เป็นสารที่ให้ความหวานแทนน้ำตาล
ใช่
ทานแล้ว1ก็ไม่อ้วน
ค่ะ
2ยังมีความหวานยังมีความอร่อยเหมือนกับ่รสชาติมีความหวานเหมือนกับน้ำตาล
ใช ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ก็เป็นข้อดีของเขานะครับคราวนี้คุณนุกครับเด็กๆเนี่ยนะครับถ้าที่เด็กๆที่ยังกลืนไม่ได้เนี่ยแต่เขาสามารถทานได้ไหมครับคุณนุกครับ
อืม
พอเริ่มมีฟัน
จริงๆแล้วอันนี้เป็นเม็ดเคี้ยวนะคะถ้าเด็กไม่ทานยาเม็ดเนี่ยสามารถทานตัวนี้ได้เพราะมันเหมือนขนมทานเล่น
อืม
คือเคี้ยวแล้วกลืนได้แต่ว่าถ้าเด็กเล็กมากๆจริงๆอย่างเช่นเด็กต่ำกว่าสัก2 ขวบอย่างเงี้ยบางทีฟันยังไม่ขึ้นเลยใช่ไหมคะอันนี้ก็ไม่แนะนำดีกว่าเพราะว่ากลัวว่าเด็กจะติดคอด้วยอืม
ครับ อืมอย่างเมื่อเทปเบรกที่แล้วเนี่ยผมถามคุณนุกไปว่าแล้วถ้าผู้ใหญ่อยากทานอย่างเงี้ยครับคุณนุกเขาทานได้ไหมครับ
ได้ค่ะไม่มีปัญหาเลย
ในปริมาณที่มากกว่าเด็กเยอะไหมคุณนุกหรือก็ทานเป็นขนมไปแหละก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน
ค่ะทานเป็นขนมดีกว่าค่ะเรียกว่าทานเป็นขนมดีกว่าแต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่เนี่ย คือถ้าเลือกรับประทานผักผลไม้ได้
ครับ
สดๆเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วอันนี้มันเหมือนเป็นขนมทานเล่นที่เรียกว่ายังมีประโยชน์อยู่ในตัวของมันเองด้วยค่ะ
อืม ครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของไฟโตวิตนะฮะก็สำหรับคุณผู้ใหญ่ที่สามารถกลืนอาหารเสริมที่เป็นเม็ดได้แต่ถ้าไฟโตคิดก็เหมาะสำหรับเด็กๆนะฮะน้องๆหนูๆที่คุณพ่อคุณแม่บอกเคี่ยวเข็นเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยกินผักไม่ยอมกินผัก
ใช่ ใช่ ค่ะ อืม
หรือทำอาหารมาปั๊บเขี่ยผักออกตลอดเลยแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากไว้นะคะในเรื่องของไฟโตคิสเนี่ยก็คือการที่เขาทำออกมาเป็นรูปแบบเม็ดเคี้ยวซึ่งในท้องตลาดณปัจจุบันยังไม่มีผักผลไม้ที่ตอกเป็นเม็ดแล้วเป็นเม็ดเคี้ยวแล้วรสชาติอร่อยขนาดนี้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่เห็นตามท้องตลาดส่วนใหญ่จะเป็นรูปแบบเจลลี่ทั้งนั้นเลย
อืมๆ ครับ ครับ
ซึ่งเจลลี่เนี่ยไม่ค่อยอยากแนะนำให้เด็กทานมากนักเพราะว่าการรับประทานเจลลี่มากๆมันจะทำให้เด็กอิ่มพออิ่มปุ๊บก็ไม่อยากรับประทานอาหารละ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝีมือคุณแม่หรือว่าข้างนอกบ้านก็ตามเด็กจะไม่เกิดเรียกว่ามันอิ่มแล้วกินเจลลี่จนอิ่มก็จะไม่อยากรับประทานอาหารนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าพอเด็กเบื่ออาหารไม่อยากรับประทานอาหารปุ๊บเด็กก็จะมีการพัฒนาการทางด้านร่างกายแล้วก็สมองเนี่ยได้ไม่เต็มที่ฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าเด็กเล็กๆนะคะแล้วก็โดยเฉพาะหรือว่าเด็กโตก็ตามเนี่ยพยายามรับประทานเจลลี่ให้น้อยลง
อืม ครับ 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 อืม ครับ ครับ
นะคะถ้าไม่ได้ต้องการที่จะลดความอ้วนหรือว่าลดน้ำหนักค่ะ
ครับ
แล้วเปลี่ยนมารับประทานเป็นรูปแบบเม็ดเคี้ยวให้อร่อยอร่อยอย่างนี้ดีกว่าอืม
ครับเพราะว่าอย่าลืมว่าจริงๆแล้วไฟโตคิดเนี่ยเป็นพวก วิตามินเกลือแร่ที่ได้จากผัก5 สี
อืม ค่ะ
20กว่าชนิดที่คุณนุกบอกแต่จริงๆแล้วเด็กๆเองเนี่ยร่างกายเนี่ยนะครับก็ต้องการโปรตีนเหมือนกันต้องการไขมันเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องของเนื้อสัตว์ต่างๆเหล่านี้หรือคาร์โบไฮเดรตจากแป้งก็ดีเนี่ยก็ช่วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ใช่เด็กก็ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันอืม
ครับคุณนุกครับผลิตภัณฑ์ที่เรามีการเปิดตัวเมื่องานครบรอบ 16 ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผลิตภัณฑ์ใหม่สำหรับเด็กๆเนี่ยจริงๆแล้ว นอกจากนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่เด็กๆทานได้ด้วยไหมครับคุณนุชครับ
เท่าที่ผ่านรอบ 16 ปีครึ่งที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กจะมีแค่ 2 ตัวนี้เท่านั้นคือแอล
ครับ
ซี วิต จูเนียร์ กับ ไฟโตคิส ค่ะแต่ถ้าเราย้อนไปอีกหน่อยนึงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ ครับ
ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับเด็กแล้วก็ขายยอดขายยังดีอยู่มากๆก็คือเบต้ากลูคิสนั่นเอง
อะไรครับคุณนุชครับ
ถามว่าทำไมมันถึงยอดขายดี
อืม
เพราะว่าตัวเบต้ากลูคิสเนี่ยสารสำคัญของเขาคือเบต้ากลูแคนและเบต้ากลูแคนเนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าเสริมภูมิต้านทานของร่างกายมันทำให้
ครับ
เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น
ครับ
เพราะว่าเราทราบกันอยู่ดีอยู่แล้วว่าเม็ดเลือดขาวมันเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ตัวเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะเป็นตัวกำจัดสิ่งแปลกปลอมหรือว่าเชื้อโรคออกจากร่างกายทีนี้ถ้ามันเม็ดเลือดขาวเนี่ยแข็งแรงก็เหมือนกับ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะตำรวจในร่างกายเราแข็งแรงพร้อมที่จะจับโจรผู้ร้ายออกจากร่างกายตลอดเวลา
อืมๆๆ ครับ
ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ยังขายดีจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บในปัจจุบันต้องบอกว่าโรคที่แพร่ระบาดมันเยอะแล้วก็
ครับ
เด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยยังเจอต้องแบบมีการเรียนรู้ใช่ไหมคะมีการสัมผัสเขาเรียกว่ามีสังคม
อาครับ อืม
มีการเล่นกับเด็กคนอื่น ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเชื้อโรคที่เกิดกับเด็กเนี่ยมันจะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วมากค่ะ
ครับ ครับเอาละครับนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะสำหรับน้องๆหนูๆห้ามพลาดเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะครับช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปพักกันสักครู่ครับ
ได้ค่ะ